หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
สวัสดีครับลุง
อ่า
เห็นเขาลือกันชาวบ้านเขาลือกันเนี่ยครับ
อ่า
ว่าลุงนี่เต่าเหม็นจริงไหมครับผม
ใครพูดมา
อุ้ยเขาลือกันที่ทั่วหลายตำบลเลยนะลุงนะ
ช่องไหนนะ
เฮ้ยลุงไม่อย่าลุงลุงมาไม่เอาผมนี่มันผมเป็นสื่อแล้วลุงผมทำหน้าที่ของผม
เอามานี่หน่อยดิเอาไมค์มาดิ เอาไมค์มาดิช่องไหนนะ สื่อ ช่องไหนอะ
ก็ช่องอามกันเล่นไงลุง
ทำกันเล่นเหรอเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เอ้ย โอ้ ลุง ลุงทำร้ายผมนะลุงทำร้ายผมเหรอลุงว่าเอาลุง
เหรอ ช่องไหนเนี่ย
ลุง
ฮะช่องไหนนะ
ผมอย่าเดี๋ยวผมฟ้องนะ
เฮ้ย
ลุงอย่าผมทำหน้าที่ของผม
ของอะไร ถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ลุงไม่เอาไม่เอาโอ้ยช่วยห้ามเลยดิลุงโอ้ยอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยลุงเปลี่ยนไปจริง
อืม ฮะ
ลุงไม่เอาอย่าทำร้ายผมผมทำหน้าที่ของผม
เฮ้ย ทำกันเล่นเหรอ
อุ้ยไปเว้ยกู
ทำเล่นเหรอ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ